Hey Hi สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจารวี วงศ์สมนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปริทัศน์หนังสือกันนะคะ ในเรื่องรวมเรื่องสั้นรางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ดปีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ ในเรื่องบ้านสัตว์เลี้ยงและ สิบแปด เรื่องสั้นที่เข้ารอบกันนะคะ ค่ะ ในการประกวดเรื่องสั้นนะคะ ก็จะมีผู้ส่งเรื่องสั้นเข้าประกวดทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสี่ เรื่องค่ะ โดยคณะกรรมการได้พิจารณากลั่นกรองมาได้ ยี่สิบ เรื่อง มีรายชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง นะคะ สามจุดสอง กิโลของจัตวาลักษณ์ค่ะ สอง นะคะ การประเรียนไม้สักของฉมังฉายค่ะ สาม นะคะ คืนพญาวันและหลายเดือนก่อนหน้านั้นของปั้นคำชอชีค่ะ สี่ นะคะ สำบายดีบอของสาวลีค่ะ ห้า นะคะ บ้านสัตว์เลี้ยงของกิตติวัฒน์ตันทนันท์ค่ะ หก นะคะ ปาฏิหาริย์แห่งศรัทธาของธีระธีระเสถียรค่ะ เจ็ด นะคะ ปลายทางของจิรัตน์เฉลิมแสนยากรค่ะ แปด นะคะ ผู้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดของดุสิตวันค่ะ ค่ะ เก้า นะคะ ภาพลวงตาของอนุสรณ์ศรีคำขวัญค่ะ สิบ ภาพที่หายไปนะคะของวัดยวงแก้วค่ะ สิบเอ็ด นะคะ ม้าบินของมูฮัมหมัดฮาริสค่ะ สิบสอง นะคะ มนุษย์ตับหวานของบุญชิตฟัดมีค่ะ สิบสาม นะคะ รักแม่มนตรีอ่าวสกุลค่ะ สิบสี่ นะคะ ลืมเลือนของศิริการสุภาเลิศพรค่ะ สิบห้า นะคะ วงกตอักษรของอดิศรไพรวัฒนานุพันธ์ค่ะ ค่ะ สิบหก นะคะ เวลาของชายผู้ตรงเวลา อภิชาติจันแดงค่ะ สิบเจ็ด นะคะ หอกข้างแคร่ของวันเสาร์เชิงศรีค่ะ สิบแปด นะคะ หัวขโมย สุชาติสุขประสิทธิ์ค่ะ สิบเก้า นะคะ หายณัฐธีสศิวิมลค่ะ และสุดท้ายนะคะ เอกลักษณ์ของกันนิกาโชติวิไลพันธ์ค่ะ ภายหลังเรื่องสั้นเรื่องปลายทางของจิรัตน์เฉลิมแสนยากรนะคะ ก็ได้ถอนเรื่องจึงทำให้เหลือเรื่องสั้นที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายนะคะ ก็มีแค่ สิบเก้า เรื่องนั่นเองค่ะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีสไตล์การเขียนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ก็คือ หนึ่ง นักเขียนบางคนก็จะมีสไตล์การเขียนที่ให้เห็นภาพจินตนาการ หรือสามารถนำเราเข้าสู่ในพล็อตเรื่องนั้นๆได้เช่น ภาพที่หายไปของวัดยวงแก้วค่ะ สอง นะคะ ก็จะมีการเขียนสไตล์บรรยายตรงไปตรงมา เน้นการเล่าเรื่องตามลำดับเหตุการณ์ค่ะ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่มีการเล่นคำซับซ้อน อย่างเช่น บ้านสัตว์เลี้ยงของกิตติวัฒน์ตันทนันท์ค่ะ สาม นะคะ สไตล์สะท้อนสังคมค่ะ จะเป็นจะใช้เรื่องราวสะท้อนปัญหาทางสังคมหรือแนวคิดในการวิพากษ์วิจารณ์ ละครและเหตุการณ์มักจะเป็นภาพแทนของกลุ่มคนหรือประเด็นที่จะต้องการนำเสนอนั่นเองค่ะ ก็อย่างเช่นเรื่องสำบายดีบอของสาวลีค่ะ สี่นะคะ สไตล์หักมุมค่ะ เรื่องราวดำเนินไปตามปกติ แต่มีจุดพลิกผันตอนท้ายค่ะ ทำให้ผู้อ่านรู้สึกประหลาดใจหรือฉุกคิดขึ้นมานั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะก็คือภาพลวงตาของอนุสรณ์ศรีคำขวัญค่ะ ห้านะคะ สไตล์สยองขวัญและจิตวิทยา เล่นกับจิตตะของตัวละครและผู้อ่าน บรรยากาศหลอนเต็มไปด้วยปริศนาค่ะ ตัวอย่างนะคะ มนุษย์ตับหวานของบุญชิตฟักมีค่ะ จัดพิมพ์โดยบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชซิ่งจำกัดมหาชน กรุงเทพมหานครค่ะ ค่ะ หนังสือรวมเล่มสั้น รางวัลยอดเยี่ยมนายอินทร์อะวอร์ด บ้านสัตว์เลี้ยง และ สิบแปด เรื่องสั้นเข้ารอบสุดท้ายนะคะ ค่ะ เล่มนี้นะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นในหลายๆแง่มุมในแต่ละเรื่อง อย่างเช่นในเรื่องบ้านสัตว์เลี้ยงค่ะ ในเรื่องบ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ ของกิติวัฒน์ตันธนันท์ค่ะ ผู้เขียนได้ชี้ปัญหาสำคัญของสถาบันครอบครัวไทยค่ะ นั่นก็คือการให้ความสำคัญแก่คนชราค่ะ ซึ่งเป็นอดีตเสาหลักของครอบครัวมาแต่เดิมค่ะ ภาพภาพหญิงชราคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่คนเดียวในบ้านต่างจังหวัดค่ะ และก็จะมีลูกชายซึ่งเป็นนักธุรกิจบริหารศูนย์ล้างไตค่ะ มาคอยดูแลโดยผิวเผินเหมือนอาจดูใส่ใจพ่อแม่นะคะ แต่แท้แล้วส่วนหนึ่งก็เอาภาระมาให้แม่ค่ะ เพราะเอาหมามาให้แม่เลี้ยงด้วย บางตัวก็เป็นหมาของเขาเองค่ะ เป็นหมาที่เขาถอยรถชนจนขาลากและอยากจะชดเชยบาปนั้นด้วยการเลี้ยงดูมันอย่างดีค่ะ แต่ลูกชายของเขานะคะ ก็กลับมาทำบาปโดยการนำมันมาให้แม่เลี้ยงดูไว้ในกรงค่ะ อันเป็นการเพิ่มภาระอันใหญ่หลวงให้แก่แม่ผู้ชราและนานๆนะคะ ลูกชายก็กลับมาดูสักครั้งหนึ่งโดยการเอาเสบียงมาและเงินค่าใช้จ่ายมาให้ค่ะ หญิงชรานะคะไม่ขัดสนแต่ขัดใจค่ะ วันหนึ่งนะคะ เจ้าหมาพิการได้พังกรงออกมาแล้วก็ได้คลานไปตกบ่อค่ะ หญิงชรานะคะก็ต้องลงไปช่วยดันมันขึ้นมาค่ะ แต่ภาระก็ไม่ได้หมดสิ้นนะคะ เพราะหมาได้ก่อปัญหาไว้อีกเยอะเลยค่ะ และก็ก่อปัญหาได้ตลอดเวลา มีทั้งเห็บ ทั้งสกปรกเรี่ยราดนะก็เริ่มมีปัญหาสุขภาพค่ะ ทั้งวิงเวียนศีรษะ แล้วก็มีตาฝ้าขาวค่ะ จนวันหนึ่งนะคะ นางก็ทนไม่ไหว จึงตัดสินใจเอาข้าวคลุกยาฆ่าหญ้านะคะ มาให้หมากิน แล้วก็เข้าไปนอนอยู่ในกรงหมาแทนค่ะ แต่ถ้าว่าปรากฏว่าลืมตาขึ้นมา พบว่าเผลอหลับไป ข้าวคลุกยาฆ่าหญ้าก็ยังอยู่ และหมากำลังดีใจด้วยเสียงรถลูกชายที่แล่นเข้ามาค่ะ ผู้เป็นแม่นะคะ ก็รู้สึกคอรอคอยราวกับนางเป็นหมาเสียเอง ผู้เขียนนั้นก็สามารถสร้างตัวละครที่เป็นแม่ขึ้นมาอย่างมีชีวิตชีวาโดยรายละเอียดอันมากมายที่ชวนขนลุกขนพองค่ะ และทั้งยังสะท้อนให้เห็นบรรยากาศสิ่งแวดล้อมที่กดดันจนทำให้จิตใต้สำนึกฝ่ายต่ำแทบปรากฏขึ้นมาค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่หญิงชรามีพื้นฐานที่จิตใจอันแข็งแกร่ง สิ่งที่คิดร้ายจึงเป็นแค่ความฝันค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าพฤติกรรมของผู้เป็นแม่นะคะ คือความจริงในสังคมไทยวันนี้ค่ะ ลูกชายที่รักแม่เลี้ยงแม่ แต่ไม่มีเวลาให้แม่ เพิ่มภาระให้แม่ และสุดท้ายปฏิบัติต่อแม่โดยไม่รู้ตัว จนแม่กลายเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวหนึ่งของเขาไป แม้วิธีนำเสนอของเขาก็จะเรียบง่ายเกินไปนะคะ แต่ก็เป็นการสะสมอารมณ์สะท้านสะเทือนให้เกิดขึ้นเป็นลำดับค่ะ จนทำให้ต้องคิดใคร่ครวญว่าเรา พวกเรา ใครคนใดคนหนึ่ง กำลังทำให้คนชราในบ้านของเราเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเช่นเดียวกับเรื่องนี้หรือเปล่านะค่ะ และในเรื่องอื่นๆนะคะ ก็จะสะท้อนให้เห็นให้คิดในเรื่องต่างๆนานาค่ะ อย่างเช่นในเรื่อง สามจุดสอง กิโลเมตรของจัตวาลักษณ์นะคะ ที่ผู้เขียนได้สะท้อนให้เห็นถึงการอยากรู้อยากเห็นในของคนสมัยใหม่ค่ะ ที่ทำร้ายชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งได้ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องที่ดิฉันได้นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่มีความหมายทางเนื้อหาและแนวคิดค่ะ ที่สะท้อนให้เห็นถึงในหลายๆแง่มุมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนปัญหาสำคัญของสถาบันครอบครัวไทย หรือจะสะท้อนให้เห็นความอยากรู้ของอยากเห็นของคนสมัยใหม่ที่สามารถทำร้ายชีวิตของคนเราได้ค่ะ หรือจะเป็นเรื่องที่จะสะท้อนให้เห็น ถึงโลกกว้างก้าวหน้าเกินไปจนลืมความเป็นมนุษย์ขั้นพื้นฐานไปแล้วค่ะ ที่ผู้เขียนต้องการเสียดสีในโลกสมัยใหม่นั่นเองค่ะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องสั้นที่อ่านได้ง่ายๆ สบายๆค่ะ ไม่ได้เครียดจนเกินไปค่ะ วัยรุ่นอย่างเราๆนะคะ ก็จะอ่านได้สนุกเพลิดเพลินค่ะ มีทั้งลุ้นระทึก ทั้งในเรื่องความหวาดกลัว หรือแม้กระทั่งในเรื่องที่ผู้เขียนจงใจให้เรามองมุมมุมมองที่เขาเชื่อค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีข้อคิดคติสอนใจในทุกเรื่องที่นำมารวมกันในเล่มสั้นในเล่มนี้ค่ะ และในหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ สองร้อยสิบแปด หน้า แล้วก็มีน้ำหนักอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สองห้า กิโลกรัมค่ะ ทุกคนคะ ทุกคนสามารถสั่งซื้อหนังสือบ้านสัตว์เลี้ยงได้ ในร้านหนังสือนายอินค่ะ หรือร้านหนังสือออนไลน์ต่างๆ อย่างเช่นลิงก์ใต้คลิปในนี้ได้เลยนะคะ